ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ ครับชาว YouTube และนักสะสม เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับ เหรียญกระสาบ รัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญหนวดนะครับช้างสามเศียรนะครับ ก็ เนื้อเงินนะครับ ตอนนี้ก็ ล้างออกมาแต่ยัง แดงๆอยู่นะครับเนื่องจากว่า ความเก่านะครับ ไม่ได้ล้างตั้งแต่แรกๆนะครับ ทำให้สีออกจะแดงๆสักหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ความสวยนะครับความชัดก็ยังมีเห็นอยู่นะครับ
ผมกินแต่ซุปเปอร์คอนเตอร์ ลองบอล
เอาสิ3ซองคนละ3ซอง
ไปให้ในมาพูดกับเรา ผม ผิดกับบุญผม กิน บอกเป็น แดง ไปบ้านนะ
นะครับก็ นะครับ เป็นเหรียญช้างสามเศียรนะครับ1 บาทนะครับของรัชกาลที่ 9นะครับขออภัยนะครับขออภัยพูดผิดนะครับของรัชกาลที่ 5 นะครับ คือเหรียญหนวดหลัง ช้างสามเศียรนะครับ ซึ่งก็ได้ลงไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ อยากจะลงอีกสักรอบนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ สยามรัฐนะครับรศ127นะครับ ยังขัดได้ไม่ดีพอนะครับยังออกแดงๆอยู่นะครับสำหรับเนื้อเหรียญนะครับ จริงๆแล้วต้องให้ขาวนะครับขาวแบบนี้นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับนี่เงินแท้ อันนี้คือเงิน 100% นะครับ ที่แหวนนะครับแหวน คือเงิน 100% นะครับ แต่เหรียญกระสาบนี้คือเงิน 80% นะครับ เงินผสม อะไรจำไม่ได้แล้วนะครับก็จะเป็นทองแดงหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ อันนี้คือเงินแท้นะครับอันนี้เงินแท้นะครับ อันนี้ เงินแท้จะออกขาวอย่างนี้นะครับ นี่ด้วยนะครับนี่ก็ด้วยนะครับนี่ก็เงินแท้นะครับ เงินแท้ก็จะออกขาวนะครับ อันนี้เงิน 80% นะครับเหรียญกระสาบนะครับของรัชกาลที่ 5นะครับ มองตาเปล่าก็ออกแดงๆนะครับยังไม่ขาวนะครับ ผิดกันนะครับกับเงินแท้อันนี้เงิน 100% นะครับสำหรับแหวนสองวงนี้นะครับ จะเป็นเงินแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินผสมนะครับ เงิน 80% ก็อีก 20% ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเป็น ทองแดงหรือเป็น อะไรก็ไม่ทราบได้นะครับ ก็ ข้อมูลไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ <laughs> แต่อยากจะลงนะครับไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ยังมีอีกเหรียญนะครับยังมาไม่ถึงนะครับก็ เหรียญนั้นไม่มีใบประกาศนะครับ เราจะดูว่าเหรียญไหนที่จะ โอเคกว่ากันนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับคิดว่า เราจะมาลง ช่วงที่ยังไม่ล้างนะครับสักหนึ่งคลิปนะครับ ล้างเสร็จแล้วแบบนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับก็จะลอง ล้างด้วยน้ำส้มดูนะครับน้ำส้มสายชูนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะออกหรือไม่นะครับ ครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับท่านที่ต้องการเก็บ ไป สะสมนะครับไว้ในครอบครองของตัวเองนะครับก็ยินดีนะครับยินดีแบ่งปันนะครับ ก็ลอง สอบถามเข้ามาดูได้นะครับ ก็เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญหนวดนะครับ เหรียญกระสาบ ช้างสามเศียรนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ผ่านช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องภาสสตูดิโอนะครับ ก็อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ทำอยู่4ช่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับ คลิปลงวิดีโอนะครับลงวิดีโอทางช่อง YouTube นะครับ <laughs> พูด ทำคลิปลงช่อง YouTube นะครับ ก็ ใช้รายชื่อนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ ยังทำต่อเนื่องอยู่ก็จะมีช่อง ภาสสตูดิโอนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับก็เป็นช่องของพระเครื่องนะครับ ชื่อช่องประภาสคอพีไมล์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ เหี่ยวประภาสคอพีไมล์นะครับ แล้วก็ภาสคอพีไมล์นะครับ ก็หลายช่องนะครับก็ ครับก็ ทำไปอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวก็ฝากนะครับช่องนี้เลยนะครับภาสสตูดิโอนะครับก็เป็นการ ลงคลิปทั่วไปนะครับ แต่สำหรับช่องนี้นะครับก็จะเป็นการ ทำคลิปพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ เป็นเหรียญเก่าครับเหรียญเก็บครับ ที่วงการ นักสะสม ทุกท่าน ชื่นชอบนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่เหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับ ก็จะมาลงให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็คงคิดว่าจะได้อีกสักหนึ่งเหรียญนะครับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ก็ รอชมกันต่อไปนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับที่ ติดตามกันมาตลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ ให้ความ สนับสนุนนะครับ บางท่านก็มีขอแบ่งปันไปนะครับก็ ขอบพระคุณนะครับอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับให้อุปการะคุณนะครับ แก่ทาง ช่องประภาสขอพิมายมาโดยตลอดมานะครับ และขอขอบพระคุณนะครับ ทางช่องนะครับผู้สนับสนุนนะครับ โดยดีตลอดมานะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับได้มายืนในจุดนี้นะครับ ก็ได้ผ่าน เกณฑ์แล้วนะครับก็ตอนนี้ รอ ทำนะครับทำ คะแนนนะครับทำยอดนะครับ <laughs> เพื่อที่จะได้ นะครับ อะไรครับเรียกอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ได้ปิ้นนะครับได้ปิ้นคือรหัสพระรหัสนะครับรหัสผ่าน นะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงเกณฑ์น่าจะยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ <laughs> พอสิ้นเดือนมา เนี่ยดอลลาร์ก็หายไปหายไปแล้วเริ่มใหม่เริ่มหายไปเริ่มใหม่นะครับ ก็ไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ที่ยังไม่เข้าใจก็ศึกษากันต่อไปนะครับ ครับเรื่อง ทางช่องนะครับ ทางคลิป ทางช่องนะครับ การสร้างรายได้นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจก็ต้องศึกษากันต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ